สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หก ทุกคน ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนกันเรื่องของคำวิเศษ ถูกต้องค่ะ คำวิเศษเป็นยังไง มีกี่ชนิดและมีอะไรบ้าง เราไปลองเรียนรู้กันนะคะ
คำวิเศษ คือคำที่ใช้ประกอบคำอื่น เพื่อให้ได้ใจความที่สมบูรณ์ หรืออาจใช้ขยายคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา หรือคำวิเศษด้วยกันเองก็ได้ คำวิเศษมีด้วยกันทั้งหมด หก ชนิด ดังนี้ หนึ่ง คำวิเศษบอกลักษณะ เรียกว่าลักษณะวิเศษ คือคำวิเศษที่ใช้ขยายคำอื่นเพื่อบอกลักษณะต่างๆ เช่น ชนิด สี ขนาด กลิ่น รส ความรู้สึกต่างๆ เช่น หอม เหม็น สีแดง สีเขียว เปรี้ยว หวาน เป็นต้นค่ะ มาดูลักษณะวิเศษประโยคแรกนะคะ ครูหมิวใส่เสื้อสีดำ คำว่าสีดำเป็นคำวิเศษที่บอกสี ขยายคำว่าเสื้อที่เป็นคำนามในประโยคค่ะ ตัวอย่างลักษณะวิเศษประโยคที่สองค่ะ ครูเฟิร์นถือน้ำปลาขวดเล็ก คำว่าเล็กเป็นคำวิเศษที่บอกขนาด ขยายคำว่าขวดที่เป็นคำนามค่ะ สอง คำวิเศษบอกเวลา เรียกว่ากาลวิเศษ คือคำวิเศษที่ใช้ขยายคำอื่นเพื่อบอกเวลา อดีต ปัจจุบัน หรือว่าอนาคต ตัวอย่างเช่น เช้า สาย บ่าย เย็น ทุกวัน เมื่อวาน โบราณ เป็นต้นค่ะ มาดูตัวอย่างกาลวิเศษหรือคำวิเศษบอกเวลาประโยคแรกกันนะคะ ครูแซควิ่งตอนเย็น คำว่าตอนเย็นเป็นคำวิเศษบอกเวลา ขยายคำว่าวิ่ง ซึ่งเป็นคำกริยาในประโยคค่ะ ตัวอย่างคำวิเศษ บอกเวลาประโยคที่สองนะคะ ครูเอ๋ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาโรงเรียนทุกวัน คำว่าทุกวันเป็นคำวิเศษบอกเวลา ขยายคำว่าโรงเรียนที่เป็นคำนามค่ะ คำวิเศษชนิดที่สาม คำวิเศษบอกสถานที่เรียกว่าสถานะวิเศษ คือคำวิเศษที่ใช้ขยายคำอื่นเพื่อบอกสถานที่ เช่น เหนือ ใต้ ใกล้ ไกล บน ล่าง ซ้าย ขวา เป็นต้นค่ะ มาดูตัวอย่างสถานะวิเศษหรือคำวิเศษบอกสถานที่กันค่ะ ห้องเรียนชั้นป .หก อยู่ชั้นบน คำว่าบนนะคะ เป็นคำวิเศษบอกสถานที่ ขยายคำว่าชั้นที่เป็นคำนามค่ะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ ห้องนาฏศิลป์อยู่ชั้นล่าง คำว่าล่างเป็นคำวิเศษบอกสถานที่นะคะ ขยายคำว่าชั้นซึ่งเป็นคำนามค่ะ ข้อสังเกตนะคะ คำวิเศษบอกสถานที่จะอยู่ท้ายประโยคเสมอ หากมีคำนามหรือว่าคำสรรพนามมาต่อท้าย จะกลายเป็นคำบุพบทนะคะ ดังนั้นถ้าได้เจอก็ต้องสังเกตดีๆนะคะ อย่าตามสับสนนะ คำวิเศษชนิดต่อมาค่ะ คำวิเศษบอกปริมาณหรือจำนวน เรียกว่าประมาณวิเศษ คือคำวิเศษที่ใช้ขยายคำอื่นเพื่อบอกจำนวนนับหรือปริมาณ บอกจำนวนนับเช่น หนึ่ง สอง สาม ที่หนึ่ง ที่สอง จะใช้เป็นตัวเลขหรือตัวหนังสือก็ได้นะคะ บอกปริมาณเช่น มาก น้อย บรรดา ทั้งหมด เป็นต้นค่ะ มาดูตัวอย่างประมาณวิเศษกันค่ะ เห็นในภาพไหมคะว่ามีคุณครูทั้งหมดกี่คน สองคน ถูกต้องค่ะ ประโยคนะคะ คุณครูนั่งบนอัฒจันทร์ สองคน คำว่าสองเป็นคำวิเศษบอกปริมาณค่ะ ยังจำหน้ากันได้ไหมคะว่าคุณครูสองท่านนี้ชื่อว่าอะไรกันบ้าง คำวิเศษชนิดที่ห้านะคะคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะเรียกว่านิยมวิเศษอ่าอย่าจำสับสนกับคำสรรพนามชี้เฉพาะนะคะ นิยมวิเศษคือคำวิเศษที่ใช้ขยายคำอื่น เพื่อบอกความแน่นอนชัดเจน จะมีคำว่า นี่ นั่น โน่น เอง แน่นอน ดังนั้น เฉพาะ คล้ายกับคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะค่ะ แต่ใช้ไม่เหมือนกันนะคะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ บ้านนี้สุนัขดุคำว่านี้เป็นคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะ ขยายคำว่าบ้าน ซึ่งทำหน้าที่เป็นคำนามคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะนะคะ จะอยู่หลังคำที่ขยายเสมอ หากทำหน้าที่เป็นประธานหรือว่ากรรมในประโยค จะกลายเป็นคำสรรพนามชี้เฉพาะค่ะ ตัวอย่างเช่น นี่คือสุนัขคำว่านี่ทำหน้าที่เป็นประธานในประโยคนะคะ จึงเป็นคำสรรพนามชี้เฉพาะ ไม่ใช่คำวิเศษบอกความชี้เฉพาะค่ะคำวิเศษชนิดสุดท้ายนะคะคำวิเศษบอกความไม่ชี้เฉพาะ เรียกว่าอนิยมวิเศษ คือคำวิเศษที่ใช้ขยายคำอื่นโดยไม่เจาะจง เช่น ใด อื่นใด ไหน อะไร ต่างๆ นานา คำเหล่านี้ใช้เป็นคำบอกเล่า ไม่ใช่เป็นคำถามค่ะ ข้อสังเกตนะคะ คำวิเศษบอกความไม่ชี้เฉพาะ จะอยู่หลังคำที่ขยายเสมอ หากทำหน้าที่เป็นประธานหรือกรรมในประโยค จะกลายเป็นสรรพนามถามหรือว่าสรรพนามไม่ชี้เฉพาะ ดังนั้นต้องสังเกตดีๆนะคะ ตัวอย่างอนิยมวิเศษ ทำอย่างไรถึงจะเรียนเก่งแบบเธอ คำว่าอย่างไรเป็นคำวิเศษบอกความไม่ชี้เฉพาะ ขยายคำว่าทำซึ่งเป็นคำกริยาในประโยคค่ะ
เรื่องคำวิเศษก็จบลงไปแล้วนะคะ ต่อไปเราไปดูกันค่ะว่าคำวิเศษนั้นมีหน้าที่สำคัญสำคัญอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว ไปเลยค่ะ
เรามาดูคำวิเศษที่ขยายคำนามกันก่อนดีกว่า เช่น พราหมณ์เฒ่าเป็นคนเจ้าปัญญา ในประโยคนี้มีคำว่าเฒ่ากับคำว่าเจ้าปัญญาเป็นคำวิเศษ คำว่าเฒ่าจะขยายคำว่าพราหมณ์ซึ่งเป็นคำนาม ส่วนคำว่าเจ้าปัญญาจะขยายคำว่าคนซึ่งเป็นคำนามเหมือนกันค่ะ ประโยคต่อมาคือนักเรียนกำลังสนใจคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ มีใครอธิบายให้ครูฟังได้บ้างคะ ว่าคำไหนคือคำวิเศษและขยายคำนามคำไหน ปุ๊กค่ะ ว่าอย่างไรคะ ในประโยคนี้มีคำว่าเครื่องใหม่เป็นคำวิเศษคำว่าเครื่องใหม่จะขยายคำว่าคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นคำนามค่ะ เก่งมากค่ะปุ๊ก ต่อมาก็คือคำวิเศษที่ขยายคำสรรพนาม ยกตัวอย่างเช่น ฉันเองเป็นคนทำในประโยคนี้มีคำว่าเองจะขยายคำว่าฉันซึ่งเป็นคำสรรพนามค่ะ ตัวอย่างต่อมาคือเราไม่อยากนึกถึงใครคนนั้นอีกแล้ว ในประโยคนี้มีคำว่าคนนั้นขยายคำว่าใครซึ่งเป็นคำสรรพนามค่ะ
พักทำกิจกรรมกันก่อนดีกว่าครับ กดปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย เรามาดูคำวิเศษกันต่อเลยนะครับ
เรามาดูคำวิเศษที่ขยายคำกริยากันบ้างนะคะ ดังตัวอย่างเช่น เด็กๆพูดจาไพเราะ ในประโยคนี้มีคำว่าไพเราะขยายคำว่าพูดจาซึ่งเป็นคำกริยาค่ะ
ประโยคต่อมา คือข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมีประโยชน์มากมาย ในประโยคนี้มีคำว่า มากมาย ขยายคำว่ามี ซึ่งเป็นคำกริยาค่ะ
และสุดท้ายคำวิเศษขยายอะไรคะ
คำวิเศษขยายคำวิเศษครับ
ใช่แล้วค่ะ ตัวอย่างเช่น น้ำในคลองเหลือน้อยจริงๆ ในประโยคนี้มีคำว่าจริง ขยายคำว่าน้อย ซึ่งเป็นคำวิเศษค่ะ
ครูครับ ผมขอยกตัวอย่างประโยคได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ จะยกตัวอย่างว่าอะไรล่ะ
ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมีประโยชน์มากมายมหาศาล ในประโยคนี้มีคำว่ามหาศาลขยายคำว่ามากมาย ซึ่งเป็นคำวิเศษครับ
เก่งมากค่ะวิน เอาละค่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อน ไว้คราวหน้า เราค่อยมาเรียนเรื่องคำบุพบทกันต่อนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเรื่องคำวิเศษไม่ยากเลยใช่ไหมจำง่ายๆค่ะว่าคำวิเศษทำหน้าที่ขยายคำนามคำสรรพนามคำกริยา และขยายตัวมันเองนั่นคือคำวิเศษนั่นเองค่ะ